สวัสดีนะ FC ทุกคน วันนี้ซ้อรันอยู่กับแม่นะครับ น่าจะชวนแม่มากินข้าวนะ แล้วน้องมีงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลศาลายานะ วันที่ 10 กันยายนนี้นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องด้วยนะ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะไปได้นะครับทุกคน ถ่ายรูปกับมินนี่แล้วก็น้องมินเนียนด้วย แล้วก็เซลฟี่กับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ
อะไรนะ
ไปกดติดตามน้องเยอะๆนะ น้องบ่นบอกว่ายอดลดลง เดี๋ยวน้องจะงอนแล้วนะ